ประกาศได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ ทราบ คือว่าอยากจะสวยแล้วก็เสียงดีเหมือนคุณโบกี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นก็ขอใช้ vivo Y สามสิบห้า ให้สวยแล้วก็ให้เสียงดีเหมือนคุณโบกี้พรีเซนเตอร์ของรุ่นนี้แล้วกันค่ะ แอะแอะใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ ที จี Phone อย่าลืมกดกันด้วยนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเสียงของปอนที่อาจจะรบกวนหลายๆคนบ้างนะคะ เพราะว่าอยากจะเสียงดีเหมือนคุณโบกี้ไลออนบ้างก็ลองมาดูกันแล้วกันเนาะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ vivo เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูลของ Y Series นั่นก็คือ วาย สามสิบห้า รุ่นนี้นั่นเองอยู่ในมือปอนทั้งสองสีที่เขามีเลยแล้วกันปอนขอแนะนำอันดับแรกก็คือสีที่มีก่อนนะคะ สีแรกก็คือ Again Black ด้านนี้เลยเขาก็จะมีลูกเล่นตามสไตล์ของ vivo ทุกคนเห็นด้านหลังไหม เขาจะเป็นเหมือนแบบการเล่นแสงเล่นเงาไปจะเป็นเหมือนมีแสงแบบ ตัดตัดตัดลงมาแบบเนี้ย ถ้ามองกับถ้ามองกันเผินมันก็จะดูแบบเป็นแบบ ปกติเรียบๆ แต่พอมองกับแสงกับไฟมันก็จะมีการตัดแสงตัดเงาต่างๆแบบนี้ รวมถึงอีกหนึ่งสีค่ะ สีนี้ก็จะมีความสว่างขึ้นมาหน่อย ชื่อสีชื่อว่า Dawn Gold นั่นเองนะคะ เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแสง พระอาทิตย์ ตอนเช้า feel feel นั้นเลย ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนเดิมค่ะในเรื่องของสีแล้วก็พาทัวร์รูปลักษณ์ภายนอกปอนขอถือตัวสีนี้เป็นหลักแล้วกันเนาะ ขอวางน้องคนนี้ไว้ข้างๆแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ ก็ตามสไตล์ของ vivo เลยก็จะเป็นขอบเหลี่ยมๆแบบนี้ในตระกูลของตัว Y Series ที่เป็นตัว วาย สามสิบห้า รุ่นนี้เนาะก็เขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่าขอบแบบจับง่ายๆแบบนี้ปอนชอบสมาร์ทโฟนที่เป็นประมาณนี้นะ พอขอบแบบนี้มันจะจับง่ายถนัดมือดีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ว้ายตายแล้วรูปฉันเองบ้าบอไปถ่ายรูปมาแล้ว ขนาดหน้าจอค่ะจะอยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอการแสดงผลนะคะ ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ แอล ซี ดี ค่ะ ความละเอียดที่ได้นะคะ Full เอช ดี Plus นั่นเองค่ะ ให้ดูสีสันต่างๆ นอกจากดีไซน์ที่สวยงามตามท้องเรื่องสไตล์ของ vivo แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัว vivo วาย สามสิบห้า รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นในราคาที่ยังไม่ถึงหมื่น แล้วก็ชิปเซตที่เขาให้มานั่นก็คือ Snapdragon หกแปดศูนย์ หก นาโนเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ได้คะแนน AnTuTu อันนี้ประเมินเป็นคะแนนมาให้เห็นภาพแล้วกันเนาะ ได้คะแนนอยู่ที่ สองแสนเก้าห หมื่นสามพันสิบสาม คะแนนนั่นเองนะคะ ยังมาพร้อมกับแรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต้องบอกก่อนว่าแรมเนี่ยสามารถขยายเพิ่มได้อีก แปด ซึ่งถือว่าเยอะมากอะโดยปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะเพิ่มได้ สาม กับ ห้า ประมาณนี้ แต่ตัวนี้เพิ่มไม่ถึง แปด เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าคุณจะสามารถขยายแรมได้สูงสุดถึง สิบหก ถูกต้องไหมคะ ซึ่ง สิบหก เนี่ย เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ไม่ว่าเราจะใช้งานหลาย ๆ แอปพลิเคชันพร้อม ๆ กัน หรือเราจะเล่นเกมเล่นอะไรที่แบบต้องใช้แบบเออประสิทธิภาพเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าค่อนข้างเพียงพอ และ ROM ก็ยังสามารถเพิ่มได้อีก คุณสามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยทีเดียวก็ พอพอพอ แรมก็เพียงพอ ROM ก็ถือว่าเพียงพอนะคะทุกๆคนสำหรับการถ่ายรูปค่ะ ต้องบอกความคิดเห็นส่วนตัวของปอน ปอนไปถ่ายรูปมานะคะ skin tone ต่างๆ กล้องหน้าเนี่ยส่วนตัวถือว่าชอบแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมๆกับปอนเลยแล้วกันเนาะว่ารูปที่ได้ออกมาเป็นประมาณไหนกันบ้าง บอกถึงความละเอียดก่อนค่ะ main camera กล้องหลังนะคะให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มีตัวที่เป็น bokeh แล้วก็ macro ความละเอียดให้มาอยู่ที่ สอง ล้าน กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบหก นั่นเอง เรามาดูรูปทุกคนกล้องแบบปอนอะถ่ายเอ่อในที่แสงแบบ แสงปกติช่วงเวลากลางวันปกติชอบ skin tone เขามาก แล้วก็ถือว่าทำได้ดีจริงๆอะในราคาแบบขนาดนี้นะ อันนี้ไล่เรียงเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ปอนด้วยความที่ปอนเปิดตัว เอช ดี อาร์ ด้วย เขาก็จะเก็บรายละเอียดเวลาถ่ายเนี่ย ถ้าโดยเราไม่เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ย ข้างหลังเนี่ยมันจะแบบท้องฟ้ากลายเป็นสีขาวเลยอะแต่ว่าอันนี้เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ย เห็นเก็บรายละเอียดข้างหลังได้ ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลย แล้วก็ skin tone ถือว่าไม่ได้ออกเหลืองจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ขาวโบ๊ะ ขาวหลอกจนเกินไป แบบค่อนข้าง real แล้วก็จริงอันเนี้ยชอบสำหรับกล้องหน้านะคะ อันนี้จะเป็นโหมดปกติที่ปอนไม่ได้เปิด Portrait กล้องหลังเนี่ยก็จะมีโหมดอื่นๆให้เล่นเยอะมาก มีแบบทั้งฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เราลองเล่นได้ อยากจะแบบเป็นสีเป็นโทนไหนหรืออะไรยังไงก็สามารถเลือกได้ตามสไตล์เราที่เราชอบแล้วกันเนาะเขาก็จะมีให้เลือกและที่สำคัญว่าสมมติว่าเราเราถ่ายไปแล้วอะถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะมาปรับตัวความแบบเบลอข้างหลัง bokeh ข้างหลังเรามาปรับที่หลังได้นะเห็นไหมเนี่ย จะเอาแบบ ฟุ้งๆไปเลย F แบบต่ำๆไปเลย หรือจะแบบเอาเออปรับหน่อยปรับอีกครั้งหนึ่งตอนที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เช่นกันค่ะ พอเกมดูกันอยู่ใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องของ Ultra Game Mode นิดนึงก็คือการเล่นเกมก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น ขอยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าคุณอยากเล่นเกมแบบจริงจังแบบสุดๆ ไปเลย คุณก็สามารถไปเปิด e-sport mode ได้ที่อยู่ใน Ultra Game Mode นะคะ จะช่วยให้การเล่นเกมของเราแบบว่าเข้มข้นมากยิ่งขึ้น หรือตามมาตรฐานปกติโดยทั่วไปเนาะก็ปิดการแจ้งเตือนต่างๆ เวลาไลน์เด้งมันจะได้ไม่มารบกวนในขณะที่เรากำลังเล่นเกมกำลังชนะอะถ้าไลน์เด้งมาข้อความนึงมันอาจจะพลิกเกมได้เลยใช่ไหมล่ะ รวมไปถึงก็ยังมี brightness lock ก็เป็นการแบบเวลาเราเล่นเกมเนาะ มันก็จะเป็นการปิดการใช้งานการปรับความสว่างโดยอัตโนมัติด้วยก็มันก็จะนิ่งๆเลยคงที่ไม่แบบไม่วูบไม่วาบไม่วูบไม่วาบเวลาเราเล่นเกมประมาณนี้นี่เองอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะ และสุดท้ายนี้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เครื่องบางๆแบบนี้นะ แต่ว่าให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวที่ สี่สิบสี่ วัตต์ด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใครอยากได้ vivo Y สามสิบห้า มาในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โฟน ดอท คอม ร้าน ที จี Phone ทุกสาขาทั่วประเทศ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการส่งฟรีถึงบ้าน และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะนะคะ ประกาศได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ทราบ